ณ โลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้ เฮ้ออ่ะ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 เจ้าพวกซอมบี้เนี่ยมันน่าโง่จริง แค่นี้ฉันก็ยิงได้แล้ว เอาละเอาละพักการยิงหน่อยดีกว่า ชิบโยนทิ้ง อืม เอาล่ะได้ได้เวลามาทานของหวานฉันแล้วอืมไม่ได้กินตั้งนาน อืม ขอกินหน่อย อุ๊ยชอยำ ยัมมี่ ยัมมี่ อร่อยแฮะ แล้วไปโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้แบบเนี้ย มันก็ช่างอยู่ยากจริงๆเลยนะ จะว่าไป คนอื่นๆอยู่ไหนกันล่ะเนี่ยเฮ้ย หวังว่าเพื่อนของฉันจะไม่โดนซอมบี้กินกันนะ ว่าแต่ข้างล่างเป็นไงบ้างวะ ไหนดูสิ โอ้มาเจ้า มันยังก่อกันอยู่อีกเหรอ เฮ้ยตายสิลำบากฉันจริงเลยนะ เอาละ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 อย่างนี้ฉันต้องใช้สิ่งที่ฉันเตรียมไว้แล้วล่ะ นะ อยู่ไหนนะ อยู่ในกระเป๋าเนี่ย อะไรวะ เจอแล้วนี่ไงล่ะลูกมะเดื่อยังไงล่ะ เอาละเอาละเอาลูกมะเดื่อไปกินไปพวกแก แวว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  แวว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  แวว เอ้ย พวกเวนตราย แน่จริงมึงก็ขึ้นมาให้ได้ดิ อ้าวเชี่ยสไนกูตกไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลงไปเก็บ มันพูดเหี้ยของมันวะน่ะ ให้ตายสิ เอาเป็นว่า ขอโดบหน่อยกัน เฮ้ย จะว่าไประหว่างเราเพื่อนมานี่ โดบนี่กัน เฮ้ย มันพัง แม่งเอ้ย น้ำชากูแม่ง โอ้ย พังหมดเลย เฮ้ย จะไปเพื่อนเรามันไปไหนหมดวะ แล้วแม่งโลกที่แม่งมีแต่ซอมบี้แบบนี้แม่งก็อยู่ยากเกิน ให้ตายสิหน้ากูก็มีแต่เค้กเนี่ยแม่งปัดทิ้งไหม ปัดไม่ออก เฮ้ย เฮ้ย ให้ตายสิ เพื่อนเมื่อไหร่จะมาวะ เอ๊ะ เดี๋ยว นั่นแหละ <gasps> นั่นมันตัวอะไรวะน่ะ มันใหญ่เกินไปหรือเปล่าวะ นั่นมันตัวอะไรวะน่ะ โอ้พระเจ้าเอ้ย แม่งเจอตัวซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ซะงั้น เฮ้ย อย่างนี้จะต้องหยิบโทรศัพท์แป๊บ หวังว่ามันคงจะไม่มาใช่ไหม มันตัวใหญ่เกินอ่ะ โทรศัพท์อยู่เดี๋ยว ฮัลโหล มหนึ่งและมสอง รีบกลับฐานด่วน เราเจอซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ มันตัวใหญ่มาก แล้วตอนนี้มัน โอ้พระเจ้า ใครก็ตามที่ยินเสียงฉัน บอกทุกคนด้วยว่าลาก่อนนะ เฮ้ย มาได้แค่นี้สินะชีวิตฉัน หวังว่าเกิดชาติหน้าจะไม่ได้เกิดในโลกที่มีแต่ซอมบี้แบบนี้นะ พ่อครับพ่อครับ ผมมีอะไรอยากจะถามพ่อ ว่ามาลูกมีอะไรเหรอ พอดีผมสงสัยนะครับว่าโลกนี้เนี่ยเรามีซอมบี้อยู่จริงๆหรือเปล่าอ่ะ โอ้โลกวันนี้เหรอ มันก็ไม่มีหรอกนะสำหรับโลกของพวกเรา มันจะมีได้ยังไงแต่ลูกลูกดูหนังมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ อย่างนี้นี่เองสินะ ว่าแต่ เสียงอะไรอยู่ข้างล่างอะพ่อ หืมมีเสียงอะไรด้วยเหรอทำไมพ่อไม่เห็นได้ยินเลย เมื่อกี้ผมได้ยินนะเหมือนมีเสียงใครค้นบ้านเราก็ไม่รู้อะ หืม จริงเหรอลูกเดี๋ยวพ่อต้องลงไปเช็คหน่อยละเดี๋ยวพ่อมานะ ฮ่าแปลกจังแฮะทำไมพ่อไปนานจังเลยเนี่ยรอตั้งนานแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ฮะ พ่อกลับมาแล้ว เอาพ่อครับเป็นไงบ้างข้างล่างเป็นไงบ้าง ลูกเราต้องหนีแล้วลูกรีบขึ้นไปบนห้องใต้หลังคาเร็วเข้า เอ๊ะทำไมเหรอครับพ่อ รีบขึ้นไปเร็วเข้า ครับครับครับ โอเคลูกฟังพ่อให้ดีนะลูกจะต้องอยู่ข้างบนนี้ตลอดทั้งวันห้ามลงไปเด็ดขาด โอเคครับพ่อแล้วทำไมต้องอยู่ข้างบนนี้ด้วยเอาเป็นว่าช่างมันเถอะแล้วเอาเป็นว่าเวลากลางคืนให้ลูกเปิดไฟฉายที่อยู่ในมือนั่นใช้อย่างประหยัดด้วยเดี๋ยวแบตมันจะหมด ได้ครับพ่อแต่พ่อช่วยบอกผมทีเถอะว่าทำไมห้ามข้างล่างข้างล่างมันมีอะไรอ่ะ เฮ้ยลูกของพ่อนะ ข้างล่างมันมี สิ่งที่ลูกบอกก่อนหน้านี้ ซอมบี้ยังไงล่ะ ฮะซอมบี้งั้นเหรอ ไม่จริงนะพ่อเมื่อกี้พ่อยังบอกผมอยู่เลยว่ามันไม่มีจริง ตอนนี้มันมีจริงแล้วลูก เดี๋ยวพ่อจะต้องลงไปจัดการมันก่อนข้างบนนะห้ามลงไปเด็ดขาด แต่แต่ว่าพ่อจะพ่อไม่เป็นไรหรอกนะอยู่ข้างบนไป ไป ไม่ เดี๋ยวพ่อไปก่อนนะฮึเชื่อ พ่อโอเคไหมวะ เสียงอะไรอะเมื่อกี้ แต่ซอมบี้มันมีอยู่จริงเนี่ยเหรอโอ้พระเจ้าหวังว่าพ่อฉันจะปลอดภัย ไปนี่มันก็ตกดึกแล้วเนี่ยพ่อยังไม่กลับมาเลยเนี่ยพ่อจะเป็นอะไรหรือเปล่านะฉันเริ่มรู้สึกหวาดกลัวแล้วแฮะ หึ ข้างหน้านั่นอะไรอ่ะ ฮะพ่อเหรอ พ่อครับพ่อเป็นไงบ้างหายไปตั้งนานเนี่ย เออจะว่าไปทำไม พ่อตัวแปลกๆโอ้พระเจ้า พ่อพ่อเป็นไรอ่ะ อ้าซอมบี้อย่าเข้าใกล้ฉันนะอืม ไอ้อย่าเข้ามาด้วยอย่าเข้ามาด้วยอี อืมอืมอืมนี่แน่นี่แน่ออกไปด้วยเจ้าซอมบี้ เฮ้ย แกแกทำอะไรกับพ่อฉันอ่ะ ออกไปเลยนะออกไป ไปอืมออกไปเอ้ย กูดูหนังซอมบี้มาเยอะเว้ยกูรู้ว่าต้องทำยังไงออกไป แค่ไฟฉายไม่พอละไอ้เจ้าซอมบี้ไม่ตายเอาล้อรถเลย พ่อฉันตายแล้วเหรอ แล้วฉันต้องทำไงต่อเนี่ย มันก็ผ่านมาหลายชั่วโมงนะแต่จะฉันขายซอมบี้เนี่ย ให้ตายเธอโอ้ ฉันหิวเหลือเกิน จะว่าไปฉันควรทำยังไงดีเนี่ย หึ โอ๊ย เฮ้ยฉันนั่งมาหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรกินด้วยเนี่ย หลังจากฆ่าซอมบี้เนี่ย พ่อฉันจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวนะ ตรงนั้น เอ๊ะ ข้างบนนี้มัน เอ๊ะ ข้างบนนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่แฮะ ถ้าจะไม่ผิดพ่อฉันเคยบอกว่าหลังคาบ้านของเรา เอ้ย ถ้าจะไม่ผิด พ่อฉันเคยบอกว่าหลังคาบ้านนี้มีพลุวางไว้อยู่ข้างบน เผื่อในกรณีฉุกเฉิน โอเค งั้นเราก็แค่ต้องขึ้นไปบนหลังคาและจุดพลุขอความช่วยเหลือสินะ ไป อย่างแรกฉันต้องหยิบไฟฉายขึ้นมาก่อน ชิป โอเค แล้ว แล้วก็อันนี้ โอเค หลังจากฉันหยิบไฟฉายแล้ว อืม ปล่องไฟนี้น่าจะเข้าได้นะ ชึบ อึบ โอ้ เข้าได้จริงด้วย แล้วจะปีนขึ้นไปยังไงเนี่ย คงจะต้องทิ้งไฟฉายนี่แล้วสินะ ปิดแม่งเลย เดี๋ยวซอมบี้มันก็รู้นี่หว่า เออ โอ้ยจะไปปวดแขนข้างขวาจังเลย แขนจะมันหักแล้วจริงๆด้วยสินะ โอ้ยปวด สงสัยเมื่อกี้เคาะหัวซอมบี้แรงไปหน่อย แขนน่าจะหัก โอ้ ชิบ ปีนขึ้นไป เอ้ย ชิบ เอ้ย ตก ทำไม ชิบ ชิบ อึบ เอีย อีกแค่นิดเดียว อ้า เออ ขาฉัน อ้า ชิบ ชิบ อ่า ในที่สุดฉันก็ขึ้นมาได้แล้ว โอ้ย เท้าก็หัก โอ้ย แขนก็หัก โอ้ย ฉันจะรอดยังไงเนี่ย อ่ะ ยังไงล่ะ พูดที่ฉันบอก หิ่ง ว่าแล้วเชียวว่าพ่อฉันพูดจริง ละ อึบ ขึ้นไปก่อน ชิบ อึบ โอ๊ย เจ็บเท้าเว้ย โอ้ย อ่า เท้าหักแน่ๆเลยฉัน โอ้ แขนก็เน่า โอ้ไม่นะ โอเค เราจะใช้พลุพวกนี้ได้นะ ชิป หยิบขึ้นมา จุดเลย เวรกรรม พลุมันไม่ลอยขึ้นฟ้า เอาใหม่สิ ชิป ตั้งขึ้นนี้ ไปเลย ฮ่าแล้วหวังว่าจะมีคนมาช่วยฉันนะ ระหว่างนี้ก็ต้องรอดไปให้ได้นะ โอ้ยตัวก็เล็กเท้าก็ก็หัก แขนก็หักแขนเน่าอีก โอ้ยซ้ำร้ายกว่าอีก ให้ให้ตายเถอะไอ้นี่ฉันก็รอตั้งนานแล้วนะเนี่ย ไม่มีใครมาช่วยเลย ฮ่า หึ เดี๋ยว นั่นเสียงอะไร เดี๋ยว นั่นตัวอะไร นี่หรือว่า เฮ้ย พวกนี้มันขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย ไม่จริงนะ ไอ้นี่ฉันควรทำยังไงเนี่ย มันขึ้นมาแล้วเนี่ย เฮ้ย แล้วฉันไม่มีอะไรสู้ได้ด้วย โอ้เท้าก็หักใจหนีก็ไม่ได้ เฮ้ย ไม่นะไม่ไม่ไม่มันมาแล้ว ไม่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 เฮ้ยกระโดด ลงไปนี่น่าจะซอมบี้บ้า จะตกแล้ว จะตกแล้วเฮ้ย จะตกแล้ว จะเข้ามานะเว้ย เข้ามาสิ นี่อ้ายแขนหักเลย ยี่ต่อยเลย แขนฉันเออเจ็บแขนอ่ะ แขนฉันหลุดเลย ฮะ นั่นอะไรอ่ะ มีคนมาช่วยฉันแล้ว ทางนี้ ทางนี้ คุณเฮลิคอปเตอร์ทางนี้
บหนึ่งบหนึ่งหรือบสองเราเราเจอเด็กอ่าเจอคนที่คาดว่าเจ้าค่ะ
เอาละก่อนอื่นผมก็ต้องบอกทุกคนก่อนนะว่าเออมันจบแค่นี้แหละ แต่จริงแล้วอ่ะมันยังมี อี พี สองนะ แต่ผมจะไม่ลง อี พี สองหรอก ถ้าทุกคนไม่กดไลค์ให้ถึงห้าไลค์ ขอละทุกคนแค่ห้าไลค์เอง ขอละ ไม่ห้าไลค์ก็ขอยอดวิวขึ้นหลักร้อยได้ไหมอ่ะ ผมขอละนะ ก็ได้โปรดอ่ะ ช่วยกดไลค์แล้วก็ดูเยอะๆกันด้วยนะ <laughs> แล้วก็ถ้าใครชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วย เพราะปีนี้เราจะต้องไปให้ถึงหนึ่งร้อยคนติดตามให้ได้ สำหรับวันนี้ไปแล้ว